จากสภาพโรงเรียนห่างไกลขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอน และอุปกรณ์เสริมทักษะในการพัฒนาเด็กในแต่ละช่วงวัย ตลอดจนขาดแคลนบุคลากร ครูผู้สอนที่ไม่เพียงพอกับอัตราส่วนของเด็กในโรงเรียน ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการด้านต่างๆไม่เหมาะสมกับวัย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีเมตตาต่อประสบนิกรผู้ยากไร้ และทรงห่วงพระทัยถึงคุณภาพการศึกษา คุณภาพชีวิตเด็ก ครอบครัว และชุมชนในพื้นที่ห่างไกล จึงทรงมีพระราชดำริให้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินโครงการโรงเรียนเพียงหลวงขึ้น โดยบูรณาการการทำงานร่วมกัน กับหน่วยงานในพื้นที่ทุกภาคส่วน โดยมีเจตนารมณ์ในการแก้ไขปัญหา และส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็ก การพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก ครอบครัว ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับชายแดน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับการพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาตามมาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นการขยายโอกาสการเรียนรู้ของเด็กในชนบทที่ขาดแคลน ให้ได้รับการพัฒนาสติปัญญาเพิ่มขึ้น ส่งเสริมเด็กมีพัฒนาการทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมที่เหมาะสมตามวัย สนับสนุนกิจกรรมการเสริมสร้างความรู้ และสภาพแวดล้อมแก่เด็ก ตลอดจน เป็นการฝึกทักษะการเรียนรู้ด้านอาชีพแก่เด็กในพื้นที่ โรงเรียนบ้านท่าล้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเรียนการสอน เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2504 ในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนจำนวน 38 คน มีคณะครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน มีนายเสมอหาริวร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยทางโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตามทฤษฎีที่ว่าให้นักเรียนได้เรียนรู้ในสภาพที่ใกล้เคียงชีวิตจริงมากที่สุด การดำเนินงานก่อนการเปิดโรงเรียนเพียงหลวงอย่างเป็นทางการ ปีพ.ศ. 2556 ศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่ 74 จังหวัดอุบลราชธานี ได้นำโรงเรียนบ้านท่าลง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนเพียงหลวง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี การเตรียมความพร้อม โดยมีการจัดประชุมซักซ้อมความรู้ ความเข้าใจในการคัดเลือกโรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานี ที่จะน้อมถวายเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์ด้วยการลงความเห็นจากโรงเรียนระดับประถมศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา โดยมีมติให้โรงเรียนบ้านท่าลง ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอัตลักษณ์ของชุมชนที่หวงแหนอนุรักษ์วิถีชุมชนยิ่งอันใด และเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2556 ได้ลงนามประกาศในกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเพียงหลวง 12 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี การประชุมเชิงปฏิบัติการระดับจังหวัดระดับพื้นที่ เพื่อให้รับทราบถึงความห่วงใยทางด้านการศึกษา และการพัฒนาสังคมของพระองค์ท่านอย่างกว้างขวาง ทั้งภายในจังหวัดและระดับพื้นที่ พร้อมเตรียมความพร้อมในการเปิดโรงเรียนเพียงหลวงอย่างเป็นทางการ ต่อมาเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2557 นายวิเชียร ชวลิต ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีเปิดโรงเรียนเพียงหลวง 12 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี อย่างเป็นทางการ มอบธงประจำโรงเรียน และมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกัน แก่ราษฎรอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 500 ราย จากนั้นกล่าวพระกระแสรับสั่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เยี่ยมชมนิทรรศการของหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ชมการแสดงชนเผ่าไทยบรู และเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ด การทำสมุนไพร กิจกรรมที่เกิดขึ้น นอกจากจะทำให้นักเรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว ผลการปฏิบัติกิจกรรมยังก่อให้เกิดผลผลิต ที่นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนขนาดเล็ก บนพื้นฐานข้อจำกัดทั้งบริบท บุคลากร และงบประมาณ แต่ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทำให้งานยากเป็นงานที่บรรลุตามวิสัยทัศน์ได้นั้นก็คือ ร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนาผู้เรียนให้ได้คุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา เป็นโรงเรียนชั้นนำในการพัฒนาทักษะพื้นฐาน การดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจัยบวกเช่นนี้ จึงเป็นพลังทำให้โรงเรียนเพียงหลวง 12 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน ชุมชน และสังคมที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไป